สวัสดีครับช่างเป้นะครับ นี้มีงาน MacBook Air นะครับ A1466 ปี 2012 นะครับ มาในอาการชาร์จไม่เข้านะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยมันติดนะครับ แต่ว่าติดค้างหน้าโลโก้แล้วก็ตัดดับนะครับผม ตอนนี้ก็ เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ เขียวส้มขึ้นแล้วนะครับ จากปกตินะไฟเขียวส้มไม่ขึ้นด้วยนะครับผม ก็ได้ทำการซ่อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยจะมา แชร์ ให้ท่าน ผู้ชม นะครับ ว่ามันเสียตรงจุดไหนซ่อมตรงจุดไหนไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มดูจากตัวเมนบอร์ดนะครับ จุดที่ผมทำไปเนี่ยก็คือ ทำในส่วนของตัว SMC นะครับ SMC เนี่ยจะคุมพวกเม็ดไฟนะครับ ก็คือเม็ดไฟ ตรงนี้นะครับ เม็ดไฟ ไฟทุกดวงนะครับ มาจาก SMC หมดเลย ตรงนี้นะครับ ไฟ เขียวส้มตรงนี้นะครับ ก็ มาจาก SMC เหมือนกันนะครับ ที่มันไม่มาเนี่ยเพราะว่า SMC ทำงานผิดปกตินะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเม็ด SMC ไปนะครับ แล้วก็มี อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเขียวส้มเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ เปลี่ยนตัวพอร์ต I/O นะครับ แล้วก็สายแพข้าม I/O นะครับ จุดนี้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของไฟเขียวส้มด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้า เรายังไม่อยากทำ SMC นะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ 2 ตัวนี้ ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ SMC ก็มีส่วนนะครับผม ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ก็ต้องไปดูในส่วนของตัว ชิปชาร์จนะครับ ชิปชาร์จอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ หรือว่ามีอายืดอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ต้องลองเช็คให้หมดนะครับผม ในการนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่เครื่องนี้เนี่ยที่ผมทำไปก็จะทำในส่วนของตัวSMC นะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะครับ ผลลัพธ์ก็คือชาร์จ เข้านะครับ เปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ 10% นะครับ จาก 0% ตอนนี้ชาร์จให้ได้ประมาณสัก 10% แล้ว แล้วก็ เข้าหน้า user ได้แล้ว จากตอนแรกนี่เข้าหน้า user ไม่ได้นะครับ เปิดติดมาประมาณสัก ประมาณสัก 1 นาทีนะครับ แล้วก็ตัดดับไปเลยนะครับ ค้างหน้าโลโก้นะฮะ ตอนนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็ส่งลูกค้านะครับ อาการนี้นะครับก็ดูได้ไม่กี่ส่วนนะครับผมก็สามารถซ่อมได้นะครับในอาการที่ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับไฟเขียวส้ม พอร์ต MagSafe นะครับไม่ขึ้นนะครับผมก็สามารถซ่อมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง MacBook Air นะครับ MacBook Pro หรือว่าเป็นพวกพอร์ต Type C อะไรพวกนี้ก็สามารถซ่อมได้นะครับก็รับซ่อมทุกรุ่นเลยทุกอาการเลยนะครับเปิดไม่ติดนะครับโดนน้ำชาร์จไม่เข้านะครับผมก็รับทำหมดเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ มีเครื่องนะครับที่อยากจะ ส่งซ่อมนะครับก็สามารถเข้าไปดูช่องทางการติดต่อบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ อันนี้ ช่างเป้ก็ซ่อมงานตัวนี้เสร็จแล้วเครื่องนี้เป็น Mac Air ปี 2012 นะครับ 13 นิ้วปี 2012 ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอันนี้เป็นคลิปสรุปสั้นๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมยังไงฝาก ติดตามร้านสมายทีด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ